บ้านพี่บ่าวเรียกสะตอ บ้านพี่น้องเรียกอะไรอ่ะแบบนี้ เนี่ยน้องพี่บ่าวสั่งสะตอมาให้นะ จากนครนะ มาถึงพี่บ่าวก็เป็นแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าเขาสั่งพันธุ์อะไรมานะ เป็นสะตอดำนะ พี่น้องไม่รู้เคยเห็นหรือเปล่านะ เป็นแบบนี้เลย คือกล่องมาก็ค่อนข้างพังนะพี่น้อง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ด้านในเปิดมาแบบนี้พี่บ่าวนี่แบบโอ้โห ไม่เคยเห็นมาก่อนนะพี่น้อง แล้วก็ไม่นึกมาก่อนว่าจะได้เห็นหน้าตาของสะตอที่มันเป็นแบบนี้นะ พี่บ่าวก็ว่าเฮ้ยมันแปลกดีอะนะ เอาละ เดี๋ยวพี่บ่าวเทออกมา ดูพี่น้อง หนึ่งกล่องใหญ่ๆ มีพี่น้องหลายท่านแนะนำมาว่าต้องเป็นสะตอดองนะ ทีนี้ดูด้านในนะ เมื่อกี้พี่บ่าวลองแกะให้ดูว่ามันเนื้อมันจะเป็นยังไง พอแกะด้านในมันก็เป็นแบบนี้นะ เปลือกตรงนี้มันดำ พี่บ่าวคิดว่าถ้าทำสะตอดองกันนะ สีมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าแกะด้านในออกมา ด้านในมันก็ยังเขียวอยู่พี่น้อง แต่ที่ตรงนี้มันออกเหลืองหน่อยๆ แกะยากพี่น้อง มันเพราะว่ามันไม่เหมือนปกตินะ มันติดอะไรแบบนี้นะ มันก็จะมีเหลืองๆเห็นไหมพี่น้อง พี่บ่าวคิดว่าเนื่องจากว่าส่งมาหลายวันนะ ก็ได้ประมาณนี้นะพี่น้อง ไม่แน่ใจเลย เพราะว่าด้านนี้มันเขียว ด้านนี้มันออกเหลืองๆ แต่กดดูก็ ดมดูนะ มันกลิ่นก็ไม่ปกตินะ ถ้าทำสะตอดองก็อาจจะได้นะ แต่เปลือกไม่สวยเท่าไหร่นะเนี่ย มันเห็นไหม เห็นแบบนี้ ก่อนหน้านี้พี่น้องขอเมนูสะตอดองมานะ วันนี้ก็นะได้ทำแล้วนะ สะตอดำดอง ใช้เมนูนี้เลย เอาละมาดูขั้นตอนกันเลย แตกต่างแค่สะตอ แต่ขั้นตอนมาตรฐานพี่น้องเอาไปใช้การได้ เอาละพี่น้องก่อนที่จะเอาไปต้มนะ พี่บ่าวก็จะมาตัดให้มันสั้นๆก่อนนะ เพื่อให้ต้มง่ายนะ นี่ก็ตัดออกไปเลย ปุ๊บอย่างนี้นะ ก็จะได้แบบนี้นะพี่น้อง พอตัดได้อย่างนี้นะพี่น้อง เอาละเดี๋ยวพี่บ่าวตัดให้เสร็จ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไป ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องทั้งหมด 65 ควักนะ เอาละไปดูขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนในการดองพี่น้องสามารถเอาไปใช้ได้ ส่วนสะตอสีดำนะ พี่บ่าวขอใช้คนเดียว นี่เป็นคลิปแรกในโลกเลยที่ทำสะตอดำดองนะ พี่บ่าวก็ต้มน้ำนะ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนขึ้นมาแล้วนะ พี่บ่าวก็จะเอาสะตอใส่ลงไป ปุ๊บเข้าไป อันนี้มันดำมากพี่น้องดำมากเลย ขั้นตอนการต้มนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะแกะเม็ดสะตอออกมาได้ง่ายนะ แล้วก็ให้พอเริ่มสุกหน่อยๆ อีกเตาหนึ่งพี่บ่าวก็จะต้มน้ำเอาไว้สำหรับใส่ในสะตอดองนะ ละด้านนี้ก็ใช้ได้เลยพี่น้อง ต้มเพื่อให้แกะเม็ดออกมาได้ง่ายๆนะ แล้วมันก็ตึงๆแบบนี้แล้วนะ ปิดไฟได้เลย ก็เอาสะตอลงไปแช่ในน้ำเย็นแบบนี้นะ จะได้แกะเร็วๆพี่น้อง นี่คือสะตอในส่วนที่เอาไปต้มนะพี่น้อง ก็สักประมาณ 25 ฝักได้ พี่บ่าวก็จะแกะเม็ดออกดูพี่น้องนะ นี่ ก็แค่บีบออกมาเป็นแบบนี้ เม็ดก็ออกมาได้แล้วถ้าหากว่าเราต้มนะ จริงๆแล้วบีบแล้วมันจะออกมาทางข้างๆแบบนี้นะ แต่นี่เนื่องจากว่าเปลือกมันยุ่ยไปแล้วนะ มันก็ไม่ค่อยอยากจะออก คือเม็ดมันสีแบบนี้พี่น้อง เรียกว่าสีไม่น่ากินนะ แบบนี้ แต่ก็ต้องลองดู ก็บีบออกมาแบบนี้ ก็ได้แบบนี้ เอาละพี่บ่าวทำส่วนนี้ให้เสร็จนะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไป พี่บ่าวก็แกะเม็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ ก็ได้แบบนี้นะ สีมันก็จะออกดำๆเหมือนกันนะพี่น้อง อาจจะดูไม่ค่อยสวยนะ แต่นี่คือทางเลือกที่มีไม่มากนะ ก็ลองล้างไป แล้วก็ขยำขยำแบบนี้พี่น้อง ก็ขยำล้างล้างแบบนี้นะ แบบนี้ พี่บ่าวก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะ ก็ได้หน้าตาประมาณนี้ บ่าวก็จะใส่เกลือลงไปพี่น้อง 2 ช้อน 2 ช้อนพูนๆนะพี่น้อง สะตอประมาณ 25 ฝักนะพี่น้อง พี่บ่าวก็ใส่ไปประมาณนี้ คนๆพอเข้ากัน ในส่วนตรงนี้มันไม่มีอะไรนะ ส่วนสีของเม็ดเนี่ยก็ตามสภาพนะพี่น้องนะ เพราะว่าพี่น้องก็รู้ว่าที่มามันเป็นยังไงนะ ละประมาณนี้ นี่ก็เอาใส่ขวดโหลหรือว่าอุปกรณ์ที่มีนะพี่น้อง ขั้นตอนทุกอย่างสามารถทำตามได้พี่น้อง เรียบร้อย ก็ได้แบบนี้ พี่บ่าวก็เอาน้ำต้มนะ ใส่ลงไป กะให้พอท่วมแบบนี้เลย แล้วก็ปิดฝา ละก็เก็บในอุณหภูมิห้องนะ สักประมาณ 3 วันก็เริ่มเปรี้ยวนะ ถ้าพี่น้องจะใช้น้ำซาวข้าว น้ำที่เอามาล้างข้าวสารนะ ก่อนที่จะเอาไปหุงอ่ะ ก็สามารถที่จะใช้ได้ แต่พี่บ่าวจะใช้น้ำที่ต้มสุกนะ นี่แบบนี้ แล้วพี่น้องก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับเมนูสะตอดองนะ ก็เป็นขั้นตอนที่พี่น้องสามารถที่จะทำได้นะ และพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีก วันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ